สวัสดีครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นแท็กซี่นะครับ เพื่อที่จะไปหัวลำโพง
สวัสดีครับ พบกับนุที่นี่ที่ไหน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ผมจะพาทุกคนเดินทางลงใต้ด้วยรถไฟชั้นประหยัด จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลย นั่งคิดอยู่นานว่าหยุดยาวจะไปไหนดี ความตั้งใจแรกอยากจะไปชมทะเลหมอกที่เบตงอีกสักครั้ง แต่ด้วยที่เดินทางคนเดียวไม่มีเพื่อนที่นั่น ก็กลัวจะไม่ปลอดภัย เอาจริงๆ นี่ถือว่าเป็นการนั่งรถไฟลงใต้คนเดียว ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ กำหนดการรถไฟออกบ่ายโมง ถึงสุราษฎร์ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ทำใจไว้แล้วล่ะว่าเลทแน่ๆ เหมือนตลกร้ายเนาะ ระบบขนส่งมวลชนประเทศเรา นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆ ดูวิวข้างทาง บรรยากาศโคตรดี แต่ตอนนี้เหนียวตัวมากครับ เผลออีกทีก็จะเที่ยงคืนละ ยังอยู่ชุมพรอยู่เลย
ขณะนี้เวลาตีสาม เราก็ถึงสถานีสุราษฎร์แล้วนะครับ
ตอนแรกกะนอนที่สถานีรถไฟนี่แหละ แต่โชคดีมีเพื่อนมารับ เช้าตื่นมาเพื่อนและพี่พาไปกินมื้อเช้า แต่ไม่ได้ถ่ายอาหารไว้ง่วงจัด ทำธุระเสร็จก็เดินทางกันเลย เพื่อนบอกจากตัวเมืองประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ โล ไกลใช้ได้เลยครับ ก่อนอื่นไปดูวิวเขื่อนเชี่ยวหลานก่อน เดี๋ยวจะมาไม่ถึงสุราษฎร์พอแดดร่มลมตก ผมก็ขอยืมรถเครื่องของเพื่อน แว้นมาที่อุทยานธรรมเขานาในหลวง เพื่อมาขอเจ้าอาวาสกางเต็นท์นอนบนยอดเขา อุทยานธรรมเขานาในหลวง เป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่แห่งนี้มีความสงบร่มเย็น เหมาะสำหรับผู้แสวงบุญมาปฏิบัติธรรม เจ้าอาวาสบอกว่าความตั้งใจน่ะอยากจะสร้างให้ครบเก้ายอด ตอนนี้ได้ยอดที่ห้าละ ผมเลยถามต่อว่าแล้วติดอะไรครับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าขาดปัจจัยนะสิ ขาดปัจจัยของผู้มีจิตศรัทธา หากใครอยากทำบุญสร้างพระสร้างเจดีย์มาที่นี่ได้เลยนะครับ
เรากำลังจะเดินขึ้นไปกางเต็นท์บนเจดีย์ห้า แค่เห็นทางขึ้นก็เหนื่อยแล้วนะ ข้างบนเดินไกลไหมครับ เจดีย์ลอยฟ้ายอดที่ห้า พระมหาพุทธพันองค์ เส้นทางนะฮะ เดินขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมง นี่แค่เดินมาห้านาทีก็เหนื่อยแล้วนะ <laughs> อีกยี่สิบห้านาที <laughs> แบกของขึ้นมาเยอะขนาดนี้ เดินมาสิบนาที เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอขึ้น กระเช้าดีกว่า รอขึ้นกระเช้า <laughs> ครับผม อันนั้นจะไม่หลุดใช่ไหมพี่ <laughs> ตื่นเต้นสัสอะ นี่ผมขออนุญาต ขอขอ <laughs> โหโคตรสวยเลยอ่ะ โห ตื่นเต้นไหมครับ
พระอาทิตย์ตกสวยมาก วิวหลักล้านจริงๆ ต้องมาเห็นกับตา รุ้งกินน้ำ ผมถ่ายไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ แต่เพิ่งจะเคยเห็นนะ รุ้งกินน้ำสองชั้น ซ้อนกันสวยขนาดนี้ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกหนักทั้งคืนแน่ๆ ภาวนาให้ตอนเช้ามีแสงด้วยเถอะ
นี่เป็นการนอนเต็นท์คนเดียวคืนแรกของผมนะครับ
นี่คือความตั้งใจของคุณป้า ได้ขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้าที่พระบรมสารีริกธาตุ ส่วนความตั้งใจของผมนั้น คือการได้มาเห็นทะเลหมอก ซึมซับบรรยากาศดีๆ ดูพระอาทิตย์ขึ้น เท่านี้ก็สุขใจแล้วครับ
อันนี้นะครับคือผู้ที่จะมาร่วมเก็บแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น
เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอะครับ
เกือบครึ่งชั่วโมงโผล่อีกทีนึงก็ กลางหัวแล้ว <laughs>
หลังจากเวลาได้ล่วงเลยมาหลายชั่วโมง ทำให้รู้ว่าเช้านี้ผมคงไม่เห็นแสงอาทิตย์สวยๆแล้ว เจอพี่โต พี่โตเป็นช่างภาพมืออาชีพที่ขับรถจากภูเก็ตมาสามชั่วโมง เพื่อมาเก็บภาพที่นี่ พี่โตบอกว่าพี่มาสี่ครั้งแล้ว ครั้งนี้แสงไม่มี ผมเลยถือโอกาสขอนำเสนอผลงานพี่โตที่เก็บภาพแห่งนี้ไว้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นย่อมมีตก การเดินทางของเราย่อมมีจุดหมาย เมื่อเราไม่อาจบรรลุจุดหมายของเราได้ เราก็ต้องกลับไปตั้งหลักแล้วค่อยมาใหม่ครั้งหน้า
ครับผม อากาศดีมาก ตอนนี้เราอยู่ยอดสี่ครับ แนะนำรองเท้าปีนเขานะครับ ตอนนี้ใส่รองเท้าแตะมา ลื่นโคตร อุ๊ย <laughs> ดีนะ ทรงตัวดี ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ข้างล่าง อีกนิดเดียวครับ หมายถึงผมมาอีกนิดเดียว หมายถึงผมอะอีกนิดเดียวถึง
การเดินทางไกลทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต เพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า อุทยานธรรมเขานาในหลวงแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ และความสามัคคีของผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน นายช่าง แห่งหมู่บ้านเขานาใน หากคุณชื่นชอบการท่องเที่ยว เราคือเพื่อนกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีที่นี่ที่ไหน